เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับอ่าสามสี่นะครับผมวันนี้มาอยู่กับสามสี่มาดูซินะครับบังบอลนะฮะจะอุ้มได้หรือเปล่ากับสามสี่คันนี้นะฮะ
คนเลยพี่
เออ
แต่ปัก แต่ฉลามเรามาสามมาเพิ่มสามคน มันเพิ่งเข้ามากัน
ในคุกมันอุ้มไม่ได้อะ
แล้วจะเอาไงต่อนะลุง
แล้วมันอยู่นะมันอยู่ตรงคุกกัน ไปเร็ว
คุกไม่หายนะ
มันไล่อยู่มันไล่อยู่
อย่ามาเล่นตรงนี้อย่ามาเล่นตรงนี้อย่ามาเล่นตรงนี้ให้มันออกไปนอกบริเวณคุก
แต่เราไม่มีเกาะนะลุงผมไม่มีเกาะนะ
เออไม่เป็นไรมึงอย่าตายออกไปเล่นบริเวณคุกออกไปเล่นออกไปเล่นข้างนอก
เล่นข้างนอกอย่าเล่นในคุกอุ้มมันไม่ได้เว้ย อุ้ย เพื่อนลง
เข้าทีละคนเข้าที
เพื่อนลงว่ะหายแล้วลุง
ไม่เป็นไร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 ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้บอกว่ามันเราเพื่อนเราไม่โดนด้วยไม่เดี๋ยวกูไปเอาเกาะให้มึง
ผมมีเกาะแล้วผมยังไม่ได้ออกมาไงเกาะผมเลยเล็กมี ค้าไปแล้วลุง
ไม่ได้เพื่อนโดนช่วยได้ บอกว่าไปเล่นในคุกไอ้เหี้ยมันต้องรู้วิธีการว่าตัวเองต้องทำอะไรเว้ย ตอนนี้
เมื่อกี้มันอุ้มไม่ได้ใช่ไหมลุงตอนที่เพื่อนตายอ่ะ
ใช่ใช่ไม่ต้องกลัว มึงไปเอาเกาะกันเลยเราต้องได้อุ้ม
สามเมตรอะเฮีย
ใช่ไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวรอผมแป๊บนึงได้เฮีย ผมกำลังคราฟที่งานเงี้ยเดี๋ยวผมไปเพื่อไปคราฟให้ครับ
ได้ครับได้
เดี๋ยวผมไปเรื่องผมขอคราฟไปเยอะเลยให้หมดตู้เลย
อะไรวะ
รู้อยู่พวกกูถอยมาไม่เล่นหน้ากูเล่นไปเพื่ออะไรเล่นไปแล้วมันอุ้มไม่ได้ลุงบอก เฮ้ย ถอยออกมารวม
ฮัลโหลพี่ไทยว่างปะ ไปงานบ้านหน่อยเดี๋ยวว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่คืนเหล็กผมด้วยนะ พี่ว่างไปพี่ว่างไปงานแง่ไหมอะ
ลุงเพื่อนเราตายไปเยอะเลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนั้นไม่เป็นไรเราแค่ตัดเกาะมันเว้ยแค่ตัดเกาะมัน
ยังไงยังไง
ขึ้นรถ มันมาเรเบลแน่นอน
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย แล้วไปไหนลุง
ตาม
ลุงครับแป๊บนึงครับซ่อมรถอยู่ครับ
ตามหาตัวหลุดแค่นั้นพอเว้ยให้เราได้อุ้มตอนนี้มึงทำอะไรไม่ได้แล้ว team fight มันทำอะไรไม่ได้ team fight สู้ไม่ได้ต้องหาตัวหลุด
บอสต้องหาตัวหลุดบอสต้องหาตัวหลุดมึงโดนที่ไหน ไอ้บอสโดนอยู่ครับลุงหน้าแถวแถวคุกอะลุงไปบัมมันออกมาดิ ไปล่อมันออกมาก็ได้ลุงแถวเมื่อกี้
เต๋ ไหนตีวะเขาตะกี้กูได้กับใครลุงวะเฮ้ยลุง
ข้างไหน
นี่วะ
โหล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 
นี่ไงตัวหลุด น่าเยอะเอาได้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 บอล
เอาปะ
เอาเอา
เขาลงจะรออะไรอะ เอ็มเจบัมเอ็มเจบัมลูก
เออมึงบัมตอนกูกำลังขึ้นรถเจริญแหละไอ้เหี้ย
เออลุง
มันอยู่ข้างในกันมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน เห็นเปล่า เพื่อนโดนอยู่ได้อยู่เพื่อนรออยู่
อย่าขึ้นนะอย่าขึ้นนะโดนนะ
โทษลงรถ
ช่วยลุง
โทษโทษ
เออช่วยลุงก่อนช่วยลุงก่อน
อุ้มเลยลุง
มาอุ้ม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 ไอ้บอล
ทีละคนทีละคน
มาอุ้มมาอุ้มมาอุ้มปล่อยมันไอ้บอลไปอุ้มน่ะอยู่ตรงนั้นด้านหลังอ่ะ
สวยสวย
ด้านหลังมาเพิ่มอีกสอง
ไม่มีไม่มีถุงไม่ห่อถุงนี่ห่อถุงห่อถุง
ห่อดิ
ห่อเลย ราคาปีนขึ้นไปเลยปีนเลยนี่ราคานี่ราคานี่เออ
อยู่หลังคา
ไอ้บอลมานี่ไอ้บอลมานี่เฮ้ย ห่อไว้ห่อไว้
กูห่อแล้วกูห่อ
จะลงนะจะลงนะจะลงนะไอ้บอลเตรียมขึ้นสามสี่เลย
หกเก้าแปดหกเก้าแปดหกเก้าแปดกี่มาดี
ไปอุ้มดิบอลไปอุ้มดินั่นน่ะมึงไปอุ้มดินั่นน่ะอยู่นู่นน่ะ
อุ้มอยู่อุ้มอยู่อุ้มอยู่
อุ้มมาดิ
ไอ้บอลเอามาให้บอลไอ้บอลอยู่นี่ไอ้บอลอยู่ข้างล่าง มึงโง่จังวะเนี่ยมึงเลือกเอาไปเลยมึงไปไปสองเลยไปสองเลย
ไปไปสองคันไปสอง
มากูมากู
ไปไปไก่บอลเลยไอ้บอลอยู่ข้างหลังเฮ้ยไปขึ้นสามสี่ ไปขึ้นสามสี่
มาเร็วดิ
กูเองกูเอง
ขึ้นมาดิ
ขึ้นมาดิ
เฮ้ยศพอยู่ไหน
ไปเลยมึงไปก่อนเลยมึงไปก่อนเลยไอ้บอลไป ไปไอ้เฮียไป
ไปดิ
ยิบถุงมา
แต่เลินไอ้เฮียแต่ละคนเหมือนสอนควายไอ้สัตว์ตอนเนี้ย ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถและรวมกันเป็นกลุ่มไว้ช่วยเพื่อนไม่รู้
ที่แบบเขาห่อแบบพอดีเป๊ะ
เจียโดนผมโดนผมล่อซื้อ
ลงลงขึ้นมาลงขึ้น
อันนี้เราพี่
ไปส่งกูโรงพยาบาลหน่อย
โดนแท็กแล้วน่ะบอลอะ
กูขอไปดูกีฬามันๆได้ปะ เดี๋ยวไปส่งกูโรงพยาบาลกูจะไปดูกีฬามัน
กีฬามัน
ๆนะกูอยากดูว่าคนขับสามสี่จะเป็นยังไงเฉย
ๆอยากดู
เออมีอะไรมานะกูอยู่โรงพยาบาลนะมีอะไรมาหากูนะโอเคโอเค เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับอ่าสามสี่นะครับผมวันนี้มาอยู่กับสามสี่มาดูซินะครับบังบอลนะฮะจะอุ้มได้หรือเปล่ากับสามสี่คันนี้นะฮะจะอยู่ที่บางบอลหรือว่าจะยังไงนะฮะเรามาดูกันนะครับจากสามสี่เอาละครับสามสี่เข้าไปเล่นในเมืองนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสามสี่ไปแล้วหอตามอยู่หนึ่งลำนะครับหอตามมาแล้วกับสามสี่ สามสี่ทำยังไงสเปกเตอร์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 ยังไงตอนนี้ไอ้เฮียลุงไก่ปิดเสียง เอาแล้วครับผมเอาสามสี่สามสี่ไปแล้วครับมาทางนี้จะไปทางไหนเลี้ยวเข้าซอยหนึ่งทีสเปกเตอร์พิมพ์ยังไงวะ สเปกเตอร์ จะส่อง ลืมอ่ะ เอาแล้วฮะ เอาแล้วครับสามสี่เอาแล้วครับสามสี่ไปแล้วเป็นคนนั่งหนึ่งคนสเปกเตอร์แล้วตามด้วยเลขใช่ปะ อันหนึ่งนะสเปกเตอร์แล้วตามด้วยเลข สองสองศูนย์หก อันนี้หรือเปล่าใช่นี้หรือเปล่าใช่นี้หรือเปล่า ใช่ปะใช่นี้ไหม ใช่ป่าวะ ไอเอ็กสเปกเตอร์พิมพ์ยังไงอ่ะ อันนี้ป่าวะเออใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้ละได้ละได้ละ
Sound muted.
เอาแล้วครับผมบังบอลเอาละครับบังบอลกับสามสี่บังบอลกับสามสี่จะทำยังไงเอาแล้วครับตอนนี้เขาโดนตำรวจล้อมไปหมดมีมอไซค์ตามหนึ่งคันกับฮอหนึ่งลำตำรวจตามอยู่สี่คันเอาละบังบอลลากไอ้เพื่อนและเพื่อนอุ้มอยู่คนหนึ่งด้วยถ้าบังบอลล่อตำรวจได้เยอะเท่าไหร่เพื่อนก็จะมาช่วยได้เยอะๆครับโค้งต้องเร็วกว่านี้ครับผมรู้สึกว่าตอนนี้โค้ชโค้งนั้นในบางบอลเก่งกับโค้งมากช้าไปหนึ่งทีชนตำรวจหนึ่งทีโดนยิงยางหนึ่งทีแต่ตำรวจชนให้ซ่อมหรือเปล่าไม่ซ่อมด้วยแต่ล้อแตกเอาแล้วครับผมล้อแตกแล้วชิบหายแล้วไอ้เหี้ยบางบอลเอาแล้วครับ ตำรวจหน้าดักหน้าดักหลังเอาแล้วตอนนี้ไม่เป็นทรงแล้ว กับสามสี่ทำไมเกมง่ายขนาดนั้นวะเหี้ย มันง่ายขนาดนั้นอะ เอาละครับตอนนี้ยังแซงได้อยู่ทิ้งตำรวจมาเป็นทุ่งเอาละครับเขาจะทำไงโค้งแบบช้าๆกับยางแตกหนึ่งล้อแต่เขาหลุดตรงนี้ไปซ่อมได้เขาจะเป็นฮีโร่นะครับแต่ถ้าเขาทำไม่ได้เขาจะเป็นไอ้โง่ครับผมเอาละครับ ไอ้บางบอลจะโดนแชทด่าไหมนะที่ใช้รถปีศาจคันนี้กับ อาร์ สามสิบสี่ นะครับเป็นรถที่แรงที่สุด ในประเทศณตอนนี้นะครับแต่โค้งไม่ดีเท่าพอร์ตนะฮะโทษที เอาละครับ จะเป็นไอ้โง่หรือจะเป็นฮีโร่มาเลือกกันนะครับบางบอลวันนี้ครับ เลี้ยวโค้งแบบช้าๆเข้ามาอย่างง่ายๆเอาแล้วโดนตำรวจดักอยู่ข้างหน้าเบรกอย่างช้าเข้าโค้งอย่างอืด แต่ไม่เป็นไรครับ มันเป็นประสบการณ์ต้องเรียนรู้อีกเยอะครับ มันยังไม่ชินมือเพราะยังไม่ได้ค่อยได้ขับกับ อาร์ สามสิบสี่ เท่าไหร่นะฮะ โค้งไม่ชินพอครับเพราะว่ายางแตกอยู่หนึ่งล้อพยายามคุมอยู่แต่โทษทีครับยางหน้าแตกยังคุมได้อยู่ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ถ้าล้อหลังแตกมึงเตรียมตัวร้องไห้ได้เลย ยังแรงได้อยู่ยังหนีได้อยู่ตำรวจยังตามอยู่แต่ว่าตำรวจเขาตามเรื่อยๆอย่างนี้น้ำมันเราก็จะหมดขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้โอ้โห รางยางหน้าหายหมดน่าจะเลี้ยวไม่ได้แล้วฮะถ้ายางหน้าหายหมดขนาดนี้ แต่ขึ้นชื่อว่าสามสี่นะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ เอาแล้วความเร็วตกเอารถบัสแล้วฮะรถบัสแล้วเอายากครับตำรวจมายิงล้อหลังขวาแน่นอนบังหลังซ้ายไว้แต่ตำรวจตามอยู่สี่ห้าคัน อ้าวเขาทำอะไรครับ ไม่มีกล่องเหรอ ทำยังไงครับกับบังบอลครับผมทำยังไงกับบังบอลทำยังไง ตำรวจ นี่แหละฮะคือจุดเด่นของสามสี่ผมจะบอกให้นะฮะอันนี้ผมเป็นผู้พากย์นะครับและผมรู้อิทธิฤทธิ์ของมันนะสามสี่จะเป็นรถหนึ่งคันนะฮะที่ล่อตำรวจได้เยอะมากๆนะครับ เพื่อนจะอุ้มง่าย บังบอลคือ ต้องทำให้ได้นะครับ ต้องหลุดไปให้ได้ ยื้อไว้เรื่อยๆยื้อไว้เพื่อนอุ้มอยู่เพื่อนอุ้มอยู่นะครับเราแค่ยื้อเวลาให้เพื่อนอุ้ม จงจำไว้ กับสามสี่คันนี้แต่คุณซ่อมมาคุณก็โดนยิง อยู่ดีนะฮะ อย่าลืมข้อนี้ไป เอาละฮะยิงไม่สนโลกเลยครับผม จะทำได้หรือเปล่านะฮะ ถ้ารอดได้ เป็นฮีโร่แต่ถ้ารอดไม่ได้โดนด่าว่าไอ้โง่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ กับคนดูแชทบางบอลนะฮะเอากำลังใจช่วยนะครับ กับคลื่นลูกใหม่จักรพรรดิคนที่ห้า เอาโดนชนอีกหนึ่งทีไม่เป็นไรครับเขาให้ซ่อมอีกรอบหนึ่งถ่วงเวลาไว้นั่นแหละโดนชนหนึ่งทีถ่วงเวลาไว้นะฮะ ซ่อมแล้ว ฮีโร่หรือจะเป็นโง่ คนเรามันพลาดกันได้ครับ โดนยิงล้อล้อขวาล้อหลัง ล้อหน้าล้อหนึ่ง ยังถ่วงเวลาได้ไว้นานที่สุดนะฮะยื้อไปแล้ว ทางตรงอย่างเดียวแล้วบางบอลต้องทางตรงอย่างเดียวแล้วใส่ทางตรงอย่างเดียวทางตรงมันแรงสุดแล้วคันนี้มันไม่ได้แล้วกับโค้งในเมือง เอาเรียบร้อยแล้วฮะ เพื่อนมาแล้วอ่าตายไอตีชนครับตีมาครับไมฮีโร่ตีนะครับชมชนผบเม้งตายเอาละครับพี่ชายสุดที่รักนั่นคืออาตี๋อับดุลเชียบูนะฮะมาช่วยลูกนี่ว่าไม่ใช่พี่ชายลูกชายของตัวเองนะครับ คนละสายเลือดไม่รู้ไอ้เหี้ย ไปเอากันท่าไหนคลอดไวเหลือเกินลูกแม่งเนี่ย โตไวชิบหายให้แดกอะไรก็ไม่รู้ เอาละครับกี่ล้อแล้วตอนนี้สี่ล้อเรียบร้อยครับผมถ้าเหินหนึ่งครั้งแล้วหลุดไปเลยสามารถซ่อมได้ในเวลาแบบ ขอทิ้งสักสามสิบวิแค่นั้นเพียงพอครับ ยางแตกหมดแล้วจะโดนยิงคนแล้วฮะตำรวจที่นี่แม่นด้วยเรียบร้อยยังยังยังไม่โดน ตำรวจหนึ่งสองสามสี่คันครับผมกับฮอหนึ่งลำ ปัดไปมามั่วตัวแล้วโดนชนครับผมได้ลงซ่อมอีกครั้งหนึ่งคุณได้เวลาไปต่ออ้าวไม่ซ่อมซ่อมหรือเปล่าต้องซ่อมแล้วฮะซ่อมแต่โดนสี่ล้อ เอาละฮะเพื่อนมาช่วยกับอดุลเชียโบ แตกสี่ล้อยิงเป็นไม่สนใจโลกเลยครับ ผมจำได้ว่าผมเติมน้ำมันเต็มถังนะกับคันเนี้ย มาแล้วเหินวู้ฮู้ซ่อมได้จังหวะนี้จังหวะนี้ ซ่อมไม่ได้ครับ ได้ไหม ไม่ได้ครับตำรวจใกล้เกินไปจะยิงคนแล้วครับเล็งปืนรอ แต่ไม่โดน รถปัดอีกหนึ่งทีโดนไม่โดนเอาตำรวจมาชนชนได้หรือเปล่าจะซ่อมไหมไม่ซ่อมครับ ไต่ขอบไหมไม่ไต่ครับผมจังหวะนี้ต้องไต่แล้วแหละขอบอะ ไต่ครับผม ไต่ขึ้นไหมขึ้นและไต่ได้สวยด้วยสามารถซ่อมได้ทันถ้าลงมาซ่อมรถได้คือได้ซ่อมรถซ่อมรถเลยนะซ่อมรถดิซ่อมรถไอ้เออ ไม่ซ่อมแต่ไม่ซ่อมไม่ได้ครับ ไม่ทันเอาละขึ้นอีกทีหนึ่งสี่ล้อขึ้นได้ไหม จะถึงแล้วไม่ได้ แรงหมดสามสี่แรงหมดแต่สี่ล้อนั้นเขายังถ่วงเวลาได้นานครับผมชื่นชมจริงๆกับเซฟคันนี้ แล้วตำรวจยิงคนไม่ได้แต่ถ้าเป็นแม็กครับอุ้ยโดนหัวหัวแตก อ้าวไอ้เหี้ยยังไม่เป็นที่อะไรครับโอ้โหหัวแข็งไอ้สัตว์โคตรแข็งหัวจะแข็งครับผมบางบอลไอ้เหี้ยเป็นคนที่หัวแข็งสัสสัตว์ เรียบร้อย จี จี ดับเบิลยู พี อย่างล้มอีกเอ่ย ไปเรียบร้อยครับผม stop ยังไงวะ stop แบบนี้ป่ะ แล้วเราจะหลุดยังไงเราจะออกไงอะฮะ กลับดีแล้วครับผมประสบการณ์ใหม่ ตบมือฮะเก่งแล้วฮะแค่นี้ก็เก่งแล้ว ไม่ผมไม่ได้นั่งข้างไอ้บอลด้วยไอ้เหี้ยนั่งไม่ทันตะกี้น่ะผมจะให้ไอ้คนอุ้มสองมา มันออกไงอะสเปกอะออกไม่เป็นว่ะ
ก็แสดงว่าเออดู
อุ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้มันเกิดจากประเทศละไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากเดี๋ยว
มันสเปกออกไงอะ เอฟ สี่ ที่อะไร เอฟ สี่ ไม่ได้ ออกไงวะ
ผมขับแทบไม่ชนเลยอ่ะ
คือพลาด พลาดที่ฮอแท็กดีกว่าเอาตรง
ตำรวจไล่ผมกี่คันนะพี่สิบถึงไหม
อ่าเกือบถึงเพราะว่ามีตำรวจแยกไปเคสนอกด้วยแต่แต่คืออย่างหนึ่งมันมันมันเองเข้าใจว่ามันมันมันถ้าเป็นลุงอะมันมันมันจะดีไง คือเอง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 อะขับเก่งแล้ว
โอ้พี่เอาผมไปเทียบกับลงไม่ได้หรอก
เออไม่แต่เองอะขับเก่งแล้วแต่หมายถึงว่าคือด้วยความที่
มึงจะล็อกมือกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์จะล็อกกู
ที่สามสี่มันโกงจริงไหมมันโกงจริงแต่หมายถึงว่าถ้าตำรวจมาเยอะมันก็ไม่ไหวเองเองเห็นไหม
อื้อหือยางแตกทางหนึ่งยางแตกยางหนึ่งคือผมแบบไม่ถ้ายางมันแตกอ่ะมันขับแทบแทบไม่ได้เลยพี่
ใช่ ใช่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 
ขับยากมากเลยเพราะมันรถมันเร็วอ่ะ
แล้ว ก็คือเสียเปรียบอย่างหนึงคือถามว่าลุงเนี่ยแกได้เปรียบตรงไหนคือถามว่าแกแกแกขับเก่งไหมขับเก่งแต่แกเสียเปรียบที่ว่า เอ้ยแกได้เปรียบที่ว่าแกมีบ้านเข้าใจปะพอรถแตกปุ๊บเข้าบ้านเออใช่อย่างเงี้ยแต่ของเองอย่างเงี้ยพอแตกปุ๊บมันทำอะไรไม่ได้ใช่
ใช่เข้าไปพักได้ใช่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  ผมแม่งไปไหนไม่ได้เลย
เอ้ยเชียร์หลวงกว่าจะมาเอ้ยไม่ใช่ขอคนตัวหน่อยนะครับ ไหวไหวอยู่แล้วบอลไหวอยู่แล้ว
คนอะไรครับพี่ เอาใหม่วะพี่
ใช่ใช่เองพยายามไปเล่นถ้าถ้าสมมติคิดว่าโซนในเมืองไม่ไหวอะเล่นโซนโซนนอกเมืองบนเขาแบบเนี้ยมันจะดึงเวลาได้เยอะกว่า
แบบขี่ขึ้นเขาไปอีเวนต์นั่นนะนะ
เออแบบเหินเลยแม่งเหินเหินยับไปเลยทำไมไม่ไหวอ๋อ
โอ้ยไม่ได้พี่ อาสามสี่ทำไม่ได้หรอกมันพังไวด้วย
เออแต่จริง เออแต่จริงจริง
ชนทีเดียวมันเกือบจะพังแล้วอะรถลุงอะแบบถ้าสมมติโดนชนท้ายทีหนึ่งอะพังเลย
อืม หรือไม่ก็เองเองเองต้องเล่นเล่นแบบเล่นแบบทางตรงอะไม่ไม่เชิงว่าทางตรงแต่หาเขาเรียกว่าหาทางในเมืองที่แบบวนแล้วแบบขับอยู่ได้ตลอดอะคือวนถามว่าที่เดิมไม่ต้องที่เดิมหรอกอย่าพยายามเล่นซอกเล่นมุมถ้าเล่นซอกเล่นมุมตอนนี้พอสตามทันหมดเพราะพอสจูนมาหมดแล้ว
ครับพี่จำนะครับบินบินผมเหลือบินเดียวนะพี่ลองเช็คได้บินตำรวจอะ
ใช่ใช่ใช่ได้ ได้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  ได้ได้ได้
จ่ายทุกวันครับ
ได้ได้ได้
ต้องลดเวลาให้ล่ะพี่
อ่าเวลาเราได้อยู่แล้ว
ไอ้ที่ไปกดดันว่ะมือสั่นอะมือแบบสั่นเลยอะไม่เคยลากอะ
สั่นดิอุ้มเออเป็นมันสั่นแล้วพี่เคยไปลากเขาหนาวเหมือนกัน
ถ้าทางตรงอะมันดีไหมพี่ อาร์ สามสี่อะถ้าสมมติลากทางตรงอะ
แรงแรงแรงแต่แรงสู้พอดไม่ได้เอาตรงอ่ะยังแรงสู้พอดไม่ได้แต่ถ้าแต่ถ้า
คือถ้า ถ้าสมมติผมผมลากทางตรงอะโอกาสโอกาสพลาดผมไวกว่านี้ใช่ไหมเพราะพอสอะมันเร็วกว่า
โอกาสโอ โอโอกาสได้เปรียบเองเองเองเยอะกว่าในเมือง
ไม่เกี่ยวเลยเหี้ย
ว่าทางตรงอะกว่าคือพอดไม่รู้หรอกว่าไอ้คันที่ขับอยู่อะมันคืออาร์สี่เข้าใจปะ
ทางโค้งกูก็หนีพอสได้สัตว์
คือโดยส่วนใหญ่พอสอะมันจะมาเช็คแค่เคสในเมืองโดยส่วนใหญ่เพราะเคสนอกเมืองพอสจะขึ้นเขาลำบาก
ครับพี่ ได้พี่
ใช่ใช่ใช่
โอกาสหน้าลองใหม่
ได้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 อ่ะเดี๋ยวพี่เจอเลย
ผมกะจะหาทางลงแบบทางลงไปใต้ดินไงแม่
ไอ้เหี้ยมันหยามสามสี่กู
ใช่
งวนไป
เกิน
อย่าใต้ดินใต้ใต้
วนมาหาอยู่ตรงนั้นอะ
ไอ้เหี้ยมันหยามสามสี่กูเกิน
ใต้ดินบอร์ดใต้ดินบอร์ดเลยไม่ใช่บอกตรง
ไอ้เหี้ย
ใต้ใต้ใต้ดินฝังทั้งหมดใต้ดินกูอยู่ในหัวกูหมดแล้วกูรู้หมดทางออกทางไหน
มันหยามสามสี่กูเกินไป
ลงเด็ดขาดใต้ดิน
ไอ้เหี้ยโคตรหยามไอ้
แต่เมื่อกี้ได้หลายนาทีอยู่นะพี่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยเดี๋ยววันนี้มีที่ว่างเปล่า
สัตว์หยามจัดอะ
พี่
นะ
มีเด้สำหรับพี่อะผมขอโทรศัพท์แป๊บนึงได้ไหม
อ่ะได้ได้ให้โทรมา หยอกหยอกพูดเล่นพูดเล่น
ขอโทรไปบอกเพื่อน
เดี๋ยวจะเช็คบิลในตัวอ่ะโอเคบิลอ่ะโดนห้าสิบนาทีนะ
ได้ครับพี่เออ พี่เฉย
เอ๊ะ
สี่ห้าไปพี่
เอ้ยเองมีบิลค้างอยู่เองไม่ได้จ่ายบิลล่าสุดก็ขึ้นในห้า
ไอ้เหี้ยมันด่าลูกรัก
เหลือบินเดียว
นาที
กูซะขนาดนี้
เอง
เออ
เหลือบินเดียวเดี๋ยวจ่ายให้อะ สองศูนย์หก
จ่ายบิลไป
ได้ได้แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งโทรก่อน
เดี๋ยวออกอะไรไปก่อน เหี้ยโดนตำรวจหยามไอ้สัตว์ เอาไอ้เหี้ย ว่าไง
ผมพลาดว่ะลุง
เออไม่เป็นไรเว้ย
เมื่อกี้แต่ผมทำดีสุดแล้วเว้ยแต่ว่าผมลากในเมืองแบบผมผมแทบผมไม่ชนไม่เคยชนเลยนะลุง
ไม่มันคือกูเข้าใจเว้ยว่ามึงไม่ชนแต่ว่ามึงต้อง
ตำรวจตำรวจเขาดักแบบประมาณแบบเก้าเก้าคันอ่ะแบบ
เข้าใจเข้าใจมึงมึงต้องเลี้ยวให้มันเร็วกว่านี้มึงต้องคิดว่าโอเคมึงกดดันที่ว่ามึงไม่ต้องชนแต่ว่าพอยต์มันมีเยอะกว่านี้เว้ยคือห้ามชนก็จริงแต่โค้งต้องเร็วมากเว้ยใช้เบรกให้น้อยที่สุด ไม่ใช่แค่สามสี่
ซอยแม็กมาแล้วอะซอยแม็กมันก็ไม่รอดอะ
ไม่ซอยแม็กมันต้องเร็วกว่านี้มันต้องเร็วแบบเบรกเบรกแทบจะไม่เบรกเลยนะเว้ยซอยแม็กอะไม่เป็นไรเว้ยคือถ้ามึงขับสามสี่แล้วมึงรู้ว่ามันต้องแก้ยังไงอะต่อไปคันอื่นมึงก็ขับได้เว้ย
ผมขออีกทีได้ไหมลุงวันเนี้ย
ถ้ามึงมีโอกาสตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้วยี่สิบนาที
แต่ผมติดคุกอีกตั้งสี่สิบนาทีดิลุง
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวให้คนไปช่วยไม่ต้องกลัว
ได้ครับลุงเดี๋ยวผมเข้าคุกก่อน
โอเคไม่ได้ครับผมไม่อุ้มแล้วผมไม่อุ้มแล้วสวยว่ะสวยจัดสวยจัดโอ้โหเชี่ยแต่ล้อไม่สวยเลยอะสีขาวโคตรสวยไอ้สัตว์เฮ้ยซื้อมาเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
เอ่อจำไม่ได้เหมือนกันลุง
แรงแรงไหม
ไม่แรง
ไม่แรง
เปล่าใช่
ได้กูเหลือยี่สิบนาทีอ่ะ
ลุงโดนอุ้มเยอะ
โดนอุ้มเยอะเหรอ
ใช่แต่เปเปเยอะห่อศพประมาณสองถึงสามคนประมาณสองคนอ่ะ
โอเคกูเหลือแค่ยี่สิบนาทีแล้วนะ
ได้ได้
ระวังนะระวังนะครับนะ
ว่าไงพ่อหนุ่ม
ขอบคุณครับ
เฮ้ยไอท็อปนี่คือโนหนึ่งของมึงเลยใช่ป่ะขับรถอ่ะบนเขาอ่ะ
น่าจะครับ
ใช่เหรอ
This this is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one เชื่อว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้อง มึงมองมึง be me Get out my lane ที่กว่าที่กูจะ